ถ้าเราไม่มีความรู้เลยนะครับ ไม่มีความรู้อะไรเลย เราเราต้องการที่จะสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะครับ จะมีแนวทางยังไงนะครับ แล้วก็ต้องมีความรู้อะไรบ้างนะครับ นะ คำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่น่าสนใจบ้างนะครับสำหรับคนที่สนใจนะ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมขอบอกก่อนนะครับว่า คำตอบของผมเนี่ยมันถ่ายทอดมาจากประสบการณ์ของผมนะครับ ซึ่งก็อาจจะไม่ตรงกับเพื่อนๆบางคนนะครับ ฉะนั้นฟังไว้นะ ฟังไว้แล้วก็ลองไปดูว่าจะเลือกใช้แบบไหนหรือยังไงนะฮะ ก่อนอื่นนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ขายสินค้าของผมก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นสินค้าอะไรนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไม่มีเวลาที่อยากจะประกอบ ประกอบหุ่นยนต์บอทนะครับสำหรับการเรียนรู้ ล้อสองนะครับ ในเรื่องของหุ่นยนต์ Delivery นะหุ่นยนต์ที่สามารถเคลื่อนที่อัตโนมัตินะครับ ในโรงงานหรือในสถานที่ทำงานนะครับ ผมขอแนะนำนะครับ หุ่นตัวนี้นะ หุ่นบอทตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า คิว ศูนย์ หนึ่ง นะครับผมนะ หุ่นบอทตัวนี้นะครับ ขนาดของมันนะฮะจะมีความยาวนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เซนนะครับ แล้วก็ความกว้างนะ ความกว้างของหุ่นบอทอยู่ที่ สามสิบ สามสิบหก เซนนะครับ ส่วนประกอบนะครับ จะไม่มีอะไรมากนะครับ เหมาะกับการที่เราจะเอาไปสามารถ เรียนรู้ระบบ ROS นะครับ ระบบ ROS ระบบ Navigation Stack นะครับ หรือการเคลื่อนที่อัตโนมัติได้ทันทีเลยนะฮะ เราไม่ต้องวุ่นวายนะครับ ไม่ต้องวุ่นวายกับในเรื่องของการ ต่อสายไฟนะครับ ผมเซตมาให้หมดแล้วนะครับ เซตมาให้หมดแล้วนะ มีครบนะครับ มีครบ มี ไอ เอ็ม ยู นะครับผม มี ไอ เอ็ม ยู คุณภาพอย่างดีนะครับ และที่สำคัญนะฮะ ที่ที่สำคัญนะครับ เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะฮะ ผมใช้แบตเตอรี่ของโอซุกะนะครับผม โอซุกะ สามารถเช็ค ว่าไฟเหลือเท่าไหร่ได้นะครับ แล้วก็ มีปัญหานะครับ หาซื้อง่ายนะครับ นี่นะครับ หาซื้อง่ายนะ ส่วนประกอบนะฮะ ไม่ต้องมาวุ่นวายนะครับ ไม่ต้องมาวุ่นวายในเรื่องของการ ต่อสายไฟ แล้วก็ในเรื่องของการบำรุงรักษานะครับ ถ้าใครสนใจรุ่นนี้นะฮะ สนใจรุ่นนี้ติดต่อได้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะครับ นี่นะครับ เป็นหุ่นบอทนะครับ พร้อม พร้อมสำหรับการ เอาไปใช้งานเรื่องล้อสองนะครับ ล้อสอง Navigation Stack นะครับ หน่วยงานไหนนะฮะ หรือโรงงานไหนนะครับ ถ้าต้องการจากประหยัดเวลานะ ถ้าเราไม่อยากจะประกอบหุ่นของเราเองนะครับ นี่นะฮะ ถ้าหุ่นทั่วไปนะครับ ถ้าเรา ต้องประกอบเองเนี่ย สำหรับ ใครที่ไม่มีความรู้มากนะครับ ก็ต้องมาทำการต่อ driver มอเตอร์ แล้วก็ สายไฟต่างๆพวกนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ต้องมาต่อสายไฟ encoder นะครับ แล้วก็สายไฟพวก ดี วี เอ่อ ดี ซี Motor Driver นะครับ แล้วก็ต้องต่อพวก ขาควบคุมนะฮะจาก เอ็ม พี อ่าพวก บอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ หรือไม่ก็ Arduino นะครับ แล้วก็ต้อง ไปเขียนโปรแกรมในการ control ในเรื่องของ Raspberry Pi อีกนะครับ นี่นะฮะ ถ้าใครอยากจะสะดวกนะครับ สนใจนะฮะหรือสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมนะครับ เราไม่ต้องมาวุ่นวายนะครับ ผมเซตมาให้หมดแล้วนะครับ นะอันนี้ผมทำดูให้เป็นตัวแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะมีฝาปิดอะไรครบเรียบร้อยนะครับ มีพร้อมนะฮะพร้อมในการเอาไปศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับ ROS สอง Navigation Stack เลยนะครับ มี LiDAR ให้นะครับ อ่าโอเคนะครับ ถ้ามีคำถามนะครับ อยากจะสอบถามก็ติดต่อที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ตัวนี้นะฮะหุ่นบอทนะครับ คิวศูนย์หนึ่งนะครับอ่ามาต่อมาต่อกันนะครับ กับคำถามที่ว่า ถ้าเราไม่มีความรู้เลยนะครับเราอยากจะสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาสักตัวนะครับ ต้องเริ่มยังไงนะครับ ต้องเริ่มยังไงนะ ผมขอแบ่งให้เป็นสองแบบแล้วกันนะครับหนึ่งนะ ก็คือเราไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะครับ ตอนแรกนะครับ นะ โดยอาศัยจากการ เข้าเว็บไซต์นี้เลยนะครับ เว็บไซต์ construct ดอท คอม นะครับ เข้าไปศึกษาเรื่องอะไรนะครับ ถ้าใครที่สนใจนะครับ เกี่ยวกับการสร้างหุ่นยนต์นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่า ระบบที่สำคัญนะครับ ยังไม่ใช่ตัว เรื่องของฮาร์ดแวร์ที่เราจะต้องคอย ไปดูนะ แต่เราโฟกัสก่อนว่าเราสนใจอยากจะทำหุ่นยนต์เนี่ย เป็นหุ่นยนต์ประเภทไหน นะ สิ่งที่สำคัญที่เราต้องไปเรียนรู้ก่อนก็คือในเรื่องของระบบปฏิบัติการนะครับ ซึ่งก็คือ ROS นะครับ ROS Robot Operation System นะครับนะไปศึกษาตัวนี้ก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่ยัง ไม่มีความรู้นะเราอยากจะสร้างหุ่นยนต์นะครับ นะครับ ROS เข้าไปที่เว็บไซต์ Construct นะครับเขาจะมีพื้นฐานนะครับกับคนที่สนใจนะ และสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับ ตอนนี้มันมี ROS หนึ่งกับ ROS สองนะ ผมอยากให้ไปโฟกัสที่ ROS สองนะครับ ROS หนึ่งกับ ROS สองเนี่ย ระบบพื้นฐานเหมือนกัน แต่ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับ แตกต่างกันนะ ให้ไปศึกษา ROS สองเลยนะครับอ่าโอเคนะ อ่าแล้วเรื่องที่สำคัญ อีก สองสาม เรื่องนะ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ทีนี้เทคนิคเทคนิคนะครับ ถ้าใครอยากจะเรียนรู้แล้วเป็นเร็วนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่า ให้ทำโปรเจกต์เล็กๆขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะ โดยที่เราไม่ต้องเสีย เงินหรืองบประมาณมากนะครับ เพราะว่าเราจะ เข้าใจว่ามันสั่งงานยังไงอะไรยังไงนะ แต่ถึงกระนั้นมันจะมีระบบจำลองอยู่นะครับนะระบบจำลองอยู่ ในเรื่องของการใช้ระบบจำลองเนี่ย มันก็จะอยู่ในเรื่องของข้อแรกเหมือนกันนะครับคือเราไม่ต้องเสียเงินสักบาทเหมือนกันนะเพียงแต่ว่า เราจะต้องมีเครื่อง พี ซี สักเครื่องหนึ่งนะครับ ที่ลง Windows ธรรมดาเนี่ยนะฮะนะแล้วก็เราก็ลงระบบปฏิบัติการ Ubuntu นะฮะซึ่งก็เป็นระบบ Linux ตัวหนึ่งนะครับให้ลง Ubuntu นะครับ เวอร์ชั่นที่เหมาะสมที่สุดณตอนนี้นะครับก็คือเวอร์ชัน ยี่สิบสองจุดศูนย์สี่ นะครับ เราลง Ubuntu นะแล้วก็ลงระบบปฏิบัติการ ROS แล้วก็ลงตัวจำลองนะครับเล่นไปก่อนนะครับเล่นไปก่อนนะศึกษาตามเว็บไซต์นะครับ อ่า Construct นะครับ Construct เว็บ Construct เนี่ย มันจะดีอย่างหนึ่งนะครับผมบอกไว้เลยนะก็คือในเรื่องของ เราไม่ต้องมีหุ่นยนต์จริงนะ มันจะมีพื้นฐานให้เรานะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราต้องการศึกษาไปลึกๆเนี่ยเราต้องเสีย เสียบริการรายเดือนนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะ สะดวกหรือเปล่านะครับนะ อ่าโอเคนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองนะที่ผมอยากอยากจะเน้นก็คือ ถ้าอยากจะเป็นเร็วนะครับให้ทำโปรเจกต์เล็กขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะครับนะ อ่าทีนี้ในเรื่องของการทำโปรเจกต์เนี่ยมันก็จะมี ความสำคัญขึ้นมาแล้วว่าถ้าเราไม่มีความรู้เลยนะครับไม่มีความรู้เลยนะ มันต้องเรียนรู้อะไรอีกนะครับ เรื่องแรกที่ผมบอกไปก็คือเรื่องของระบบปฏิบัติการ ROS นะครับนะครับสำคัญที่สุดคือไปศึกษาตัวนี้ก่อนนะครับ ส่วนเรื่องที่สองถ้าเราอยากจะมาทำพวกฮาร์ดแวร์นะ ให้ไปเล่นบอร์ด Arduino นะครับบอร์ด Arduino บอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ลองไปต่อเล่นเซนเซอร์นะครับการเขียนโปรแกรมภาษา C ใน Arduino ไอ ดี อี นะครับ นะฮะ ศึกษา Arduino นะครับเรื่องของการ ต่อสายฟงสายไฟ ทีนี้เรื่องของการต่อ Arduino นะครับผมอยากจะเน้นเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องแรกเลยนะครับ ให้ไปศึกษาในเรื่องของ การจ่ายกระแสไฟของบอร์ด Arduino หรือบอร์ด Raspberry Pi นะครับว่า มันมีขอบเขตอย่างที่เราถ้าเราไปเล่นนะหรือคนที่เคยเล่นนะมันจะมี บอร์ดแล้วก็จะมี pin pin สาม pin สี่ pin ห้าเนี่ย ไปดูว่ามันสามารถ จ่ายไฟได้เท่าไหร่นะครับนะผมอยากจะเน้นมือใหม่มากเลยนะครับเพราะว่าส่วนนี้ถ้าเราไม่รู้เรื่องเนี่ยบางทีเราไปต่อเซ็นเซอร์เยอะไปหรือเซ็นเซอร์ตัวนี้ มันกินไฟเยอะไปเนี่ยมันจะทำให้บอร์ดเราเสียหายได้นะครับนะ เรื่องที่สำคัญนะสำคัญมากๆนะฮะ อ่าโอเคนะครับ ผมขอสรุปนะสรุปเป็นแนวทางสำหรับคนที่ อยากจะสร้างหุ่นยนต์แต่ไม่มีความรู้นะครับ เป็นสองประเด็นนะครับก็คือหนึ่ง หาความรู้เรื่อง ROS ก่อนนะเรื่องนี้เราไม่ต้องเสียเงินนะครับใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์นะครับ สองถ้าอยากเป็นเร็ว ถ้าอยากเป็นเร็วนะ ก็ ทำโปรเจกต์เล็กๆขึ้นมาตัวหนึ่ง โปรเจกต์ที่เหมาะสมที่สุดนะครับ ก็จะเป็นโปรเจกต์ รถเคลื่อนที่อัตโนมัติ อันนี้ผมไม่ได้อวย อะไรของเกี่ยวกับผมนะครับ เพราะว่าผมลองดูแล้ว ผมเคยทำแขนกลขึ้นมานะครับ แขนกลเนี่ยถึงว่าจะมีให้เราพิมพ์ตามเว็บไซต์นะ ถ้าเรามีเครื่องพิมพ์สามมิติ เราสามารถพิมพ์ แต่มันจะมีอะไหล่ส่วนประกอบต่างๆนะครับ ก็จะยุ่งยากอีกนะ ยากนะครับ ยากเรื่องแขนกลเนี่ยยากนะครับ ถ้าเป็นเรื่องรถรถเคลื่อนที่อัตโนมัติเนี่ยจะง่ายกว่านะครับ เพราะว่าถ้า เล็กที่สุดนะ เรา ประกอบใช้มอเตอร์สองตัวนะครับ แล้วก็ใช้บอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ เรายังไม่ต้องมี LiDAR อะไรก็ได้นะครับ ยังไม่จำเป็นต้องว่าต้องมี LiDAR เลย ทำให้รถมันสามารถเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็ เราลง มีเครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องหนึ่งแล้วก็มีเครื่องที่สามารถลง Linux ได้เครื่องหนึ่งนะครับ แล้วเราใช้ระบบ ROS เนี่ยควบคุมรถของเราให้มันเดินหน้าถอยหลัง เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับ Topic นะครับอ่า Action แล้วก็เรื่องของอ่า เรื่องของการ launch file เรื่องของเรื่องของระบบนะ Workspace ใน ROS สองว่าทำยังไงอะไรยังไง การเขียน Python นะครับ การเขียน C ในการควบคุมก็ได้นะครับผมนะฮะอ่าโอเคครับสำหรับข้อมูลที่ผมถ่ายทอดวันนี้นะครับ ก็อาจจะมีถูกมีผิดบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะถ้าสนใจนะครับ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ